สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำจี๊ดจ๊าดมะนาวสดแท้100%พิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาล ชลบุรีอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็กำลังยุ่งเลยนะครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ลูกค้านั่งกันเต็มร้านเต็มหน้าร้านเลย
อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ
ประเดิมด้วยยำวุ้นเส้นนะครับ
60 บาทนะคะ เมนูนี้
แม่ค้าต้องเร่ง speed หน่อยนะลูกค้าเยอะครับ
ลูกค้ามอง <laughs> มองครบค่ะ
วันนี้มี
จ้าเดี๋ยวกำลังจะทำนี่ใช่ป่าวะ
นี่นะครับมีไข่ปลาเรียวเซียวด้วย
อันนี้ 60 ใช่ใช่น้ำตกกำลังทำไม่ใช่เรียวเซียวค่ะพี่อันเนี้ย
เหรอ
เดี๋ยวลูกค้าหาว่าโกหกเขา
เขาเรียกอะไร
<laughs> อันนี้เป็นไข่ปลาทะเลค่ะพี่
อ๋อเป็นทะเล
ค่ะ พอดีเจอมันน่าทานหนูก็เลยเอามาต้มจริงๆเม็ดมันเป็นสีส้มๆน่าทานมาก
อ๋อเป็น ผมเข้าใจว่าเป็นปลาเรียวเซียวไม่ใช่นะครับ
จ้า พอหนูเห็นใช่พอหนูเห็นหนูก็ว่าร้านทั่วไปน่าจะใช้อย่างนี้แหละพี่ เพราะว่ามันนิ่มๆไง
ถ้าเรียวเซียวมันจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
มันใหญ่แล้วมันแข็งค่ะพี่ถ้าต้มสุกอ่ะ
อ๋อ โอเค
อันนี้กำลังทำน้ำตกคอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่าง
วันนี้มีปูเป็นปูไข่ ตัวเล็กก็ทัดรัดแต่ว่า
ครับ
แน่น
แม่ค้าภูมิใจนำเสนอ ปูไข่ก็จะเป็นปูตัวผู้เนาะ
มัน <laughs> มันไม่ได้มีทุกวันนะคะพี่เดี๋ยวบางทีลูกค้ามาแล้วแบบว่ามันทำไมวันนี้มันไม่ใช่
ครับแม่ค้าขำ มุกหากินครับ
รสจัดรสจัด ลูกค้าน้ำตกคอหมูย่างค่ะ อย่างนี้60 บาทค่ะ
เป็นเมนูที่ขายดิบขายดี
เมื่อวานเนี่ยคอหมูย่างออกทุกโต๊ะเลยค่ะพี่ทุกโต๊ะเลยจริงๆชุดหลังอ่ะ ขอช้อนส้อมหน่อยพี่ อันนี้บอก
ให้ดูนะครับบรรยากาศ
ของพี่60จ้า
ลูกค้าเพียบครับ
ให้
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยลูกค้านั่งกัน
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
เรียงเป็นแถวเลยนะครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหั่นไก่ให้เนาะพี่เนาะ ต่อไปเป็น โต๊ะ7นะคะพี่เป็นยำสามไข่เนาะ ไม่เผ็ด
ไข่ปลานี้จะมีทุกวันไหม
อันนี้หนูซื้อฟิตไว้หลายถุงอยู่ค่ะมันไม่ได้มีทุกวันค่ะพี่
ก็ช่วงนี้มีให้ทานแน่นอนนะครับ
ค่ะ จองหมดเลยอะเห็นเขาใส่ไว้หมด ขออนุญาตหั่นอันนี้ให้ลูกค้า พ่อค้าไปซื้อของเพิ่งจะกลับมา
กลับมาได้จังหวะพอดี
ขอบคุณนะคะ ขอจานสามไข่หนึ่งใบพี่
นี่นะครับ เด้งๆเลยนะ
แล้วก็ไข่แมงดา โอ้ตัวนี้แน่นมาก
โอ้
ตัวนี้ใส่พริกน้อยนะคะพี่เขาทานไม่เผ็ด เนี่ยใส่ทั้งตัวนะคะไม่มีหมด <laughs> ไม่มีแบบว่า
ไม่ได้แบ่งนะ
ค่ะหรือว่า
คือให้ทั้งตัว
ถ้าจะเป็นแบบตัวแน่นไม่แน่นจริงๆอ่ะตัวแน่นจะแบ่งค่ะแบ่งไว้ให้ตัวไม่แน่นค่ะเพราะลูกค้าจะได้ทานเท่ากันหมด
อ๋อ ก็คือแม่ค้าจะกะปริมาณให้เท่ากัน แทบทุกจานเนาะ
ใช่ค่ะแต่พักนี้ก็คือให้ทั้งตัวหมดเลยเพราะว่ามัน ส่วนมากมันจะแน่นๆหมดเลย
สองไข่อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สามไข่ค่ะพี่
อ๋อสามไข่
ใช่มีไข่ปลาด้วยไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดาอย่างนี้150ค่ะพี่
150เลยครับนี่
ค่ะ อ่ะ มาม่าไม่ใส่พริกสด ของพี่โต๊ะเจ็ด
ที่ร้านเนี่ยสามารถสแกนจ่ายพร้อมเพย์ได้นะครับ
ได้ค่ะ
แต่ ไม่มีไทยชนะนะครับเพราะว่าทำไม่ทันจริงๆบุคลากรไม่พอ
แค่นี้ พระเอกเขาก็ <laughs> หัววุ่นแล้วค่ะ
<laughs>
หันไปหันมา
จะให้ผู้ช่วยสองหน่อนั้นช่วยก็
โอ้โห
เดี๋ยว ตังค์จะเกินนะครับ <laughs>
หนูบอกว่าตันเนี่ยช่วยแม่ได้ไหมแม่จะได้รับลูกค้าพี่โอ้ใช้ เสิร์ฟได้สองจานแล้วก็ไปอีกแล้ว
เด็กเนาะ ปกติเขา เป็นช่วงเวลาที่เขากำลัง
ปูมาไม่ใส่พริก
ใช้ชีวิตวัยเด็ก
ปูมาไม่ใส่พริก
ถูกมาไม่ใส่พริก
จ้าปูไข่อย่างนี้80 บาทนะคะใส่สี่ตัว
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแน่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เน้นย้ำมาดีทีสีสันที่ว่าเหมือนไม่สดเนี่ยก็คือดองน้ำปลามาแล้วดองให้มีรสชาตินะครับ แล้วก็จะเป็นปูตัวเมียใช่ไหม
ค่ะหนูส่วนมากถ้าเลือกได้หนูจะเลือกตัวเมียไม่ก็เป็นปูกระเทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอร่อย
สีสัน สีสันมันอาจจะไม่สดใสแต่ น้องกุ๊กบอกว่าอร่อยแน่นอนนะครับ
กินแล้วติดใจ
104กับ105 105 209 209นี่เราเท่ากันโต๊ะแม่60 บาท
60 บาทที่ไหนล่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหม
วันนี้หอยแครงแม่ค้าก็คาเปลือกมาให้นะครับ
จ้าจ้า จ้าตัวมันเล็กค่ะพี่ เดี๋ยวมันตักเนื้อไม่ขึ้นไง
ก็จะถูกใจหลายๆคน แต่ลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะทานแบบ
ครับ
ไม่แกะเปลือก
เขาบอกว่าอย่างนี้มันได้อรรถรส
ลูกค้าประจำก็จะทานแบบแกะเปลือกนะครับขออภัยพูดผิด
60 บาทจ้า อันนี้ไม่ใส่พริกสดนะคะ อ่ะเอาอะไรลูก เอาอะไรจ๊ะ ตีกันทั้งวันพี่เมื่อกี้ก็ตีกันก่อนพี่จะมาแป๊บเดียวน่ะ ว่าไงลูก อ๋อยิงแม่ โอเค อันนี้เป็นยำปูม้าค่ะ ไม่ใส่พริก ลูกค้าไม่ทานพริก อ๋อ อย่างนี้ไม่ใส่พริกนะคะ สีจะเป็นแบบนี้ <laughs> 80 บาทค่ะ
ไม่ใส่พริกก็รสชาติเหมือนปกตินะครับเพียงแค่ไม่เผ็ดแค่นั้นเอง
แค่ไม่มีพริกจ้ะ ไม่จืดนะคะลูกค้า หมูยอไข่แดง อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดี อันนี้คุณลงมาได้ไหม
ขอบคุณ FC ที่ติดตามร้านยำจี๊ดจ๊าดอยู่นะครับ ลงคลิปใหม่ไป ดีใจเป็นแถวเลยนะฮะเพราะว่าทิ้งช่วงไปนานมากวันนี้ 5 วันเต็มๆนะครับ
อันนี้ 80 บาทค่ะ ยำหมูยอใส่ไข่แดงเค็มค่ะ
ก็พยายามจะมาถ่ายให้ชมบ่อยเท่าที่จะถ่ายได้นะครับสำหรับ FC ที่บอกว่าให้มาถ่ายทุกวันถ่ายทุกวันมันไม่ได้จริงๆเนาะเกรงใจร้านนะครับ
ผัดคอหมูย่าง ตอนนี้เขาผัดคอหมูย่างแยกจิ้มขอถ้วยน้ำจิ้ม ขอถ้วยน้ำจิ้ม1ใบจ้ะ สักครู่นะคะ ปูม้า ปูม้าก็ไข่แมงดายังค่ะลูกค้า
อีกกี่คิว
กี่คิว พี่ตั้ม มาหาปูม้าก็ไข่แมงดาให้ลูกค้าหน่อยดิ ดูดิบินเขาอยู่ไหน
กลับบ้านใช่ไหมครับ บินเหรออันนี้บินหนึ่งแล้วของลูกค้า
ทำไมเมื่อกี้หนูหาไม่เจอ ลูกค้ารอนะวันนี้มีปูไข่เนี่ยอย่างเงี้ย หลอกล่อลูกค้า เมื่อวานโม้ไว้เยอะตอนแรกเมื่อคืนอะเกือบจะไม่ได้ปูไข่มาแล้วพี่หนูบอกว่าไม่ได้นะพี่เพราะหนูบอกลูกค้าไว้เยอะมาก
อ๋อ
ไม่ให้หนูไม่ได้ โดนลูกค้าตีแน่ ขอ แตงไอ้นี่หน่อยแตงกวาหน่อยจ้า60 บาทนะคะคอหมูแยกจิ้ม พี่อันนี้ของไทยมีมาม่าไหมพี่ ลูกค้ากำลังทำยำมาม่านะคะทั้งสองค่ะ แซลมอนวงเล็บลวกวงเล็บลวกให้หน่อย มาม่าใส่ตีนไก่หมูสับไม่พริก ลูกค้ามาม่าใส่ตีนไก่หมูสับไม่ใส่พริกค่ะอ๋อเครื่องปรุงมาม่าใส่ได้ป่ะเนาะ ใส่ได้เนาะแต่ไม่เอาพริกสดแล้วกันเนาะ แล้วก็มีมาม่าใส่หมูยอกุ้งแล้วก็ตีนไก่อีกหนึ่งใช่ไหม เนี่ยเป็นแบบนี้ตามนี้ใช่ไหม
ไม่ใส่พริกไม่ใส่
อ๋อฮะคือยำน้องทานใช่ปะอ๋อโอเค งั้นทำจานที่สองก่อนแล้วกันหมูยอกุ้งตีนไก่ หมูยอ
ดูบินนะครับ
กุ้งตีน
ช่วงนี้ชลบุรีคึกคักมากนะครับไปที่ไหนก็รถติด แต่ผมว่ารถติดอะดีนะครับถ้ารถไม่ติดก็งานงอกนะครับ
ใช่ค่ะ เขาซ่อมสะพานด้วยมั้งพี่รถมันเลย
สายพนัสก็ติดครับ ผมมารถติดยาวเหยียดเลย
อ๋อ ตัวเล็กใส่ถ้วยใส่ถ้วยเหรอตัวเองใส่ถ้วย
เกรงใจมาบ่อยที่แรกว่าจะไปพันทองไปไม่ไหวปวดหลัง
เลยแอบมานี่เลย
เห็นทักมาไม่มีใครตอบไง
<laughs> มันพอเลยเวลาแล้วหนูไม่ได้จับและโทรศัพท์พี่ จะแบบว่าถ้าโทรมาอย่างเงี้ยจะรับเพราะว่าแบบลูกค้าชอบโทรมา
อ๋อ นั่นแหละผมก็เลยใช้โทรเอาเลย
อ๋อโทรมาหาพี่ตั้มใช่ไหมหนูเห็นพี่ตั้มคุยโทรศัพท์อยู่แต่หนูไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่
อย่างนี้60 บาทค่ะ
10 บาทนะครับ
ยำมาม่าค่ะใส่กุ้งหมูยอแล้วก็ขาไก่ ใส่
ก็จะชี้แจงผ่านคลิปนะครับที่มาถ่ายบ่อยเนี่ยเพราะว่า FC เรียกร้องนะครับ อันนี้ มันก็คือ FC ชอบยังไงเราก็พยายามจะตามใจ FC นะครับ มาถ่ายให้ชมได้ก็จะพยายามมาเนาะ
มาได้ค่ะมาได้ตลอดถ้าพี่ว่างพี่มาได้ตลอดเลย
แต่ที่ไม่มาไม่ใช่แล้วครับสังขาร เดี๋ยวปวดหลังเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่นะ
ไม่ใส่พริก ไม่ใส่พริกไม่ใส่พริก ถามน้องบ่อยน้องจะรำคาญไหมนี่ ใส่ผักป่ะหนูอันแรกอ่ะ ไม่ใส่เนาะ ไม่ใส่พริกไม่ใส่ผัก
เมื่อวานเห็น FC ว่าจะมาไหมตกลง
น่าจะมาเพราะว่ามีหลายท่านค่ะที่บอกว่าเขามาดูจาก YouTube นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ที่ถามว่าวันเสาร์ขายหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะ เมื่อวานมาจาก YouTube หลายเจ้าเหมือนกันนะคะพี่
ก็แนะนำให้ ไปกดติดตามเพจกันไว้นะครับ
มาใส่ถุงให้หนูหน่อยค่ะ
วันไหนขายหรือแม่ค้าหยุดจะได้รู้
อันนี้ยำมาม่าค่ะใส่หมูสับเล็บมือนางอันนี้ไม่ใส่พริกไม่ใส่ผัก
จะได้ไม่มาเสียเที่ยว สีสันก็จะ จืดๆหน่อยแต่รสชาติไม่จืดแน่นอน เพราะว่าสูตรเดียวกันนะครับเพียงแค่ไม่ใส่พริก
ดู หนูใช้ใส่ถุง ตัวเล็กได้แล้วจ้า ได้แล้วค่ะ ไป ข้างหน้า120นี่ค่ะ จ้าเสียบเลย120จ้ะเนาะ ริมปากของพี่ปา ลูกค้ากำลังทำปูม้ากับไข่แมงดานะคะเมื่อกี้ใช่ไหมจ้าจ้า เสียงแล้ว เดี๋ยวอ่านและเดี๋ยวต่อด้วยกลับบ้านนะคะบินหอยนางรมทะเลพริกเผายำกระเฉดค่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยโต๊ะ3นะคะลูกค้าเอาตามนี้ก่อนเนาะ
บาท10 บาทขอให้ลอง10 บาท
ใส่ไอ้นี่แล้วหายใจไหมคะ
มีครับผม
เมื่อกี้พี่ตั้มให้ของ ลูก รับโทรศัพท์ด้วยค่ะ ปูมาลวกข้างบนรับโทรศัพท์
180 180
180 235โต๊ะไหนพี่บอกมา อันนี้ลูกค้าสั่งปูม้าลวก แล้วก็จะแจ้งอย่างหนึ่งว่าลวกให้ได้นะคะ น้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาอย่างดีแล้วก็เป็นน้ำปลาใหม่ค่ะ คือลวกลงไปในหม้อก็เหมือนทำซุปอะค่ะ เหมือนทำน้ำซุปอะ
ครับ
ลูกค้าจดแล้วเสียบได้เลยค่ะ
คือจะทานยังไงก็สั่งแม่ค้าได้เลยนะครับ แม่ค้าสามารถทำให้ได้หมด
ทำได้หมดค่ะ จะใส่ประมาณนี้4ตัว เดี๋ยวระหว่างรอปูทำไข่แมงดาก่อน
มีคอมเมนต์ FC บอกว่า เดี๋ยวถ้ามาจากเมืองนอก เข้าเมืองไทยได้เมื่อไหร่จะแวะมาชิมแน่นอนนะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ โทรมาก่อนนะคะมีระวาไกลหนูกลัวใจตัวเอง
ก็ติดตามเพจกันไว้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าจะแจ้งอยู่แล้วว่าวันไหนขายวันไหนหยุดนะครับ
ค่ะ
แต่บางทีอาจจะอัปเดตช้านิดนึง เพราะแม่ค้าก็งานเยอะนะครับ แล้วก็ลูกชายยึดโทรศัพท์ด้วย
อันนี้1ตัวนะคะอย่างนี้80 บาท ใส่มะม่วงที่หลัง
แนะนำให้โทรมาเบอร์คุณตั้มนะครับ 081 เนาะ
ค่ะ5678378ค่ะ ปูมาลวกสุก เดี๋ยวนะคะ ฟิว ค่ะ80 บาทจ้า ปูมาลวกสุก พี่ตามอยากเขียนปล่อยเขียนไปได้อยู่เฉยๆ ของลูกค้า160 บาทจ้า ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ หอยนางรมทะเลพริกเผา อันนี้กรอกเองนะคะ ตอนแรกซื้อมาเป็นอย่างนี้แล้วก็อันต่อไปก็ไปล้างแล้วกรอกเองค่ะ
อ๋อ ดีกว่าเนาะเพราะเราจะซื้อได้ถูกลง
มันสะดวก มันไม่ใช่เรามันไม่ถูกลงราคาพอกันค่ะพี่ใช่พอกัน
เหรออ๋อ
แต่ว่ามันสะดวกเวลาเราไม่ต้องมานั่งกะไม่ต้องมานั่ง
อา
นับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือใส่ภาชนะมาราคาก็พอกัน
เพราะเราใส่เองอ่ะคือเราใส่ได้เยอะ แต่ถ้าเขาใส่มามันน้อย
อืม
ค่ะมีประมาณไม่ถึง15ตัวค่ะแต่ว่าหนูใส่เองหนูใส่20ตัวได้
อ๋อ นี่นะครับ เพราะแม่ค้าจะกะอยู่แล้วนะครับว่า วัตถุดิบเท่านี้จะขายได้กำไรหรือไม่ได้กำไรเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
อย่างนี้80 บาทค่ะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวมีหอมเจียวให้ต่างหากขอหอมเจียวหนึ่ง
สนใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ